ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ขอให้ความรักของพระเจ้าโอบกอดคุณ เหมือนอ้อมกอดอันอ่อนโยนที่ย้ำเตือนว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก ขอให้พระปรีชาญาณเป็นแรงบันดาลใจในการตัดสินใจ และความแข็งแกร่งของพระองค์ ช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคใดๆที่ขวางทาง เป็นวันที่ดีเพื่อนที่รักในพระคริสต์ที่มีพระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณ จะเต็มไปด้วยพระหรรษทาน สันติสุข และพระพรมากมาย ในวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าทึ่งจับใจผู้คนมากมาย เป็นเรื่องราวของความเชื่อ ความหวัง และการพบปะอย่างลึกซึ้งกับพระเจ้า เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเมืองฟาติมา โปรตุเกส ระหว่างพิธีมิสซาวันเยาวชนโลก ขอให้เราเริ่มต้นการเดินทางของเราด้วยการภาวนาอย่างนอบน้อมต่อพระบิดา ตระหนักรู้ในการนำของพระเจ้า ขอพระจิตเจ้าเป็นครูที่ให้ความกระจ่างแก่เราโดยความรู้ที่เราแสวงหา ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน เชิญเสด็จมาข้าแต่พระจิตเจ้า เชิญเสด็จมาในดวงใจสัตบุรุษ และทรงบันดาลให้ลุกร้อนด้วยความรักของพระองค์ โปรดประทานพระจิตของพระองค์ และสรรพสิ่งจะอุบัติขึ้นมา และพระองค์จะทรงเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงสอนใจสัตบุรุษ ด้วยการส่องสว่างของพระจิต โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซาบซึ้งในความเที่ยงธรรมโดยพระจิตนั้น และโปรดให้ได้รับความบรรเทาจากพระองค์ท่านเสมอ เดชะพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน ในเรื่องราวนี้ ชีวิตของเด็กสาวเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อเธอได้ประสบกับปาฏิหาริย์ เธอชื่อซิมินา อายุ สิบหก ปี จากสเปน เธอสูญเสียการมองเห็น เนื่องจากสายตาสั้น อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งที่ฟาติมา ระหว่างที่หนุ่มสาวจำนวนนับไม่ถ้วน ต้อนรับพระสันตะปาปาฟรังซิส เหตุการณ์มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ซิมินาเด็กสาวชาวสเปนวัย สิบหก ปี ผู้ยืนยันว่าหลังการรับศีลมหาสนิท ระหว่างวจนะพิธีกรรมในวันเยาวชนโลกที่ฟาติมา โปรตุเกส เธอกลับมองเห็นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เยาวชนกว่าล้านคนมาพบกับพระสันตะปาปาฟรังซิสในเมืองหลวงของโปรตุเกส เรื่องราวนี้สัมผัสหัวใจและทำให้พวกเขามีความหวัง ซิมินาเดินทางไปลิสบอนจากเมืองมาดริดกับกลุ่มโอปุสเดอี ในช่วงหลายวันที่ญาติและคนรู้จักได้รวมตัวกันภาวนาพิธีนพวารเพื่อเธอ ในวันฉลองแม่พระแห่งหิมะ วันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม เป็นวันที่เธอกลับมองเห็น ซิมินาสูญเสียการมองเห็นเมื่อสองปีครึ่ง เนื่องจากปัญหาสายตาสั้น เหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเช้าวันที่ ห้า สิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงที่พระสันตะปาปากำลังสวดสายพระคำในวิหารฟาติมา ซิมินาได้รับสิ่งที่เธอนิยามว่าเป็นของขวัญจากพระแม่มารี เธอได้ให้สถานีวิทยุสเปนสัมภาษณ์ ซิมินาเล่าว่า ในเช้าวันนั้นฉันตื่นขึ้น ไปร่วมพิธีมิสซากับเพื่อนๆ เพราะเราอยู่ในวันเยาวชนโลก หลังจากที่ฉันได้รับศีลมหาสนิท ฉันก็เริ่มร้องไห้อย่างหนัก เพราะเป็นวันสุดท้ายของพิธีนพวาร ฉันต้องการจะได้รับการรักษาให้หาย ฉันได้ถามพระเจ้ามากมาย เมื่อฉันลืมตา ฉันเห็นได้อย่างสมบูรณ์ เราต้องขอพระคุณพระองค์มาก สำหรับการอัศจรรย์ เพราะฉันได้เห็นพระแท่นบูชา ตู้ศีล เพื่อนๆอยู่ที่นั่น และฉันมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ เธอยังยืนยันว่า เธอสามารถอ่านบทภาวนาในพิธีนพวาร และยืนยันว่า เธอยังอ่านได้ค่อนข้างดีและไม่ลืมเลย เธอมีความสุขมาก และขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มภาวนา นี่เป็นการทดสอบความเชื่อ พระแม่มารีทรงมอบของขวัญที่ฉันจะไม่มีวันลืม เธอกล่าวในถ้อยแถลงต่อสื่อมวลชน เมื่อวันที่ หก สิงหาคม ระหว่างการแถลงข่าวเมื่อสิ้นสุดวันเยาวชนโลก จากสวนเอดูอาโดที่ เจ็ด ในลิสบอน พระคาร์ดินัลฮวน โฮเซ โอมิลา อาร์คบิชอปแห่งบาร์เซโลนา และประธานสภาบิชอปแห่งสเปน ได้พูดถึงปาฏิหาริย์ที่อาจเกิดขึ้นนี้ โดยพิจารณาว่าเป็นพระหฤทัยอันสูงส่งจากพระเจ้า ท่านเล่าว่า ท่านมีโอกาสติดต่อกับซิมินาผ่านวิดีโอคอล และเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาให้ฟังอย่างกระตือรือร้น เด็กสาวรู้สึกตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะเธอตาบอดมานานพอสมควรแล้ว และกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการเรียนรู้วิธีอักษรเบรล ในช่วงเวลาสองหรือสามปี ที่ซิมินาอ่านบทภาวนาวันขอบคุณพระเจ้าอย่างกระตือรือร้นในระหว่างพิธีมิสซาที่จัดร่วมกับกลุ่มของเธอจากมาดริดเพื่อสวดภาวนาขอให้รักษาและฟื้นฟูอย่างน่าทึ่ง หลังจากได้รับศีลมหาสนิทในวันสำคัญนั้น เธอทำให้ทุกคนประหลาดใจ ด้วยการอ่านบทภาวนาอย่างไม่มีทิฏฐิโดยไม่มีปัญหาใดๆ นอกจากนี้เธอยังเปิดเผยต่อพระคาร์ดินัลว่าพวกเขาได้ภาวนาขอจากพระแม่มารีอย่างจริงจังเพื่อรักษาเธอเป็นเวลาเก้าวัน ด้วยความประหลาดใจอย่างสุดซึ้ง พระคาร์ดินัลโอเมล่ารับทราบถึงความสำคัญของการพบปะครั้งนี้ และผลกระทบที่มีต่อชีวิตของซิมินา นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง สมควรแก่การสอบสวนและไตร่ตรองต่อไป พระคาร์ดินัลสนับสนุนให้พวกเขาขอบคุณพระเจ้า และอธิบายว่าการทำเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ได้รับการประกาศเป็นบุญญาราศี เพราะพระแม่มารีทรงเป็นนักบุญแล้ว ใช่ เป็นพระหรรษทานจากพระเจ้า ท่านชี้ให้เห็นว่าหลังจากนี้แพทย์จะต้องประเมินว่าสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่ แต่สำหรับตอนนี้สำหรับเด็กผู้หญิงแล้ว ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ เธอไม่เห็น และตอนนี้เธอกลับแลเห็น ตอนนี้แพทย์สามารถพูดส่วนที่เหลือได้ แต่เธอกลับบ้าน มองเห็น ดูเถิด พระเจ้าทรงอวยพระพร เราประหลาดใจต่อข้อความรับรองอื่นๆของเยาวชน ที่มองเห็นได้ชัดเจน ในช่วงวันเยาวชนโลก เราขอแสดงความขอบคุณจากใจจริงต่อพระแม่มารี แม่บนสวรรค์ของเรา สำหรับการวิงวอนขอด้วยความรักของพระแม่ต่อพระพักตร์พระเจ้า อ้อมกอดที่ปกป้องของพระแม่ได้นำความปลอบโยนมาสู่หัวใจที่สวดภาวนา ขอให้ซิมินาหายป่วยอย่างน่าอัศจรรย์ ขอพระเจ้าทรงประทานสุขภาพที่อุดมสมบูรณ์ และความเป็นอยู่ที่ดีแก่ซิมินา เนื่องจากปาฏิหาริย์อันน่าทึ่งนี้เป็นบทพิสูจน์ที่มีชีวิตถึงความรักที่ไม่สิ้นสุดของพระแม่มารี พระแม่ทรงเป็นมารดาแห่งความหวังที่ชี้นำเราให้วางใจในพระประสงค์ของพระเจ้า และทรงสนับสนุนให้เราเป็นเครื่องมือแห่งความรักในโลกนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ พระเจ้าจะทรงเทลงมาที่เรา ด้วยความรักและความเมตตาอันล้นเหลือของพระองค์ ขอพระเจ้าประทานพระพร